สวัสดีค่ะ อีสานหาแนวกินค่ะมื้อนี้พาพี่น้องไป หาเห็ดหาเบิ้งของป่าค่ะ มาทางไกลแน่หน่อย ไปตลาดเวียงจันทน์ค่ะ ตลาดเวียงจันทน์ นั่งท้ายรถสองคนพี่น้อง นั่งท้ายรถสองคน มักบรรยากาศกับยายนางค่ะ คุณยาย พี่น้องเขาแน่ ไปสองคน มักบรรยากาศลมเย็นดีค่ะ ทางนอก ซุ้มนั่นเพิ่นนั่งทางในเพิ่นค่ะ ค่ะ บรรยากาศเนาะ เขา หาเบิ่งของป่ากันค่ะ เพราะว่าเห็ดบ่ออกช่วงนี้ ฝนบ่ตกก็เลยมาเบิ่งตลาดบัดเทื่อมี ถึงตลาดแล้วค่ะ มากับคุณครูค่ะ คุณครู สวัสดีพี่น้องนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ถึงตลาดแล้วค่ะ ไปรอเบิ่งของค่ะ เริ่มเข้ามาตลาดแล้ว ป้าด พี่น้อง ไก่น้อย ไก่น้อยเต็มเลย มีทุกสีเลยค่ะ เป็ดน้อย เป็ดน้อย หนังทอง เบิดทุกอย่างค่ะ ต้นไม้ต้นไม้ ขึ้นค่ะ พี่น้อง อันนี้หนังทองสดค่ะ ย้ายเป็นหยัง ไปค่ะ โอ้ กระเป๋า กระเป๋าก็เต็มเลยค่ะ พี่น้อง ของกินเต็มเลยค่ะ ปลาหมึกย่าง อึดของกิน ไปเบิ่งของป่าบัดนะค่ะ โอ้ เห็ดบด เห็ดธรรมชาติบ่นะ
แม่นธรรมชาติจ้ะ
ธรรมชาติ
โดย
จักบาท
อันนี้ถาดหนึ่ง
อันนี้หนูค่ะ
โลละโล 200 เอา
หนูเด้ โตเท่าใดหนู
โตหนึ่ง 50 บาทจ้ะ สั่งให้หนูเนี่ยจ้ะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ใส่หนูเนี่ยจ้า
จ้า เดี๋ยวสิอุดหนุน
อันนี้โล 50 บาทจ้ะ โลไร
น้ำใหม่
อันนั้นเป็นโต
เอาถ่านนะ เอาอันนั้นนะ
มีเบิดทุกอย่างค่ะ เป็นหวด เป็นติ๊บข้าว อันนี้เป็นยาสมุนไพรค่ะ พื้นบ้านเฮา เห็ดผัก
ไม่ยังนะ
กับยาย กำลังสิซื้อน้ำไปปลูกว่าซั่น นี่เนื้อหมูป่าค่ะ หมูป่าเบิ่งขนมันน่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ เนื้อหมูป่า ของป่าค่ะ แมงดา มีเบิดแมงค่ะ อันนี้ต่อ
หกแล้วบ่ แม่นสิแม่บ่
ดิน
บ่นึ่งมานำเนาะ บ่นึ่งมานำเนาะ
สดๆ เลยอันซั่นน่ะ เป็นโตอยู่ซั่นน่ะ พุ่นน่ะ เห็นบักใหญ่ ป๊าด กำลังดิ้นดึกดึกดึกดักอยู่ สดๆ เลย
โลเท่าใดก็
ดิ้นดึกดึกดึกดักอยู่
กินได้เท่าใดก็
พุ่นน่ะ แต่บ่กล้าไปกินดอก บ่กล้าไปนึ่งมัน
จักขีดก็
เบิดผลไม้ก็ได้ค่ะ บัวหิมะ เดี๋ยวซื้อบัวหิมะก่อน เห็ดบดค่ะ
150 บาทจ้า
เออ ไข่ยัง
อ๋อ พี่น้อง
มันก็มันได้
เต็มกรงเลยค่ะ
เลือกเอาแล้ว นับใหม่ก็ได้ นับใหม่บ่ ได้ ขายจังได๋ อัน 100 ตู้แต่ 200 เงิน 50 ตู้นะ 100 เงิน
อย่าหลงทายเอาคนรอเด้อ
<laughs> ให้เห็ด นี่เห็ดอร่อย เห็ดออกธรรมชาติค่ะ
เออ
นั่นบ่
แล้ว
ยายกาดเจ้าเอาแล้วบ่
เอาละ หาแล้วเบิ่ง บ่ธรรมชาติแล้ว ขี้ไม้เห็นบ่นี่
ใส่ หุ่นขี้ไม้อะติ อ้อ เจ้าของผู้ขายก็รอดีเนาะ
ก็ขอบคุณหลายๆนะคนสวยนะ ขอบคุณหลายๆ
หนังของ
คนรอบ่มานำบ่มื้อนี้ คนรอมานำบ่
เอาว่าซั่นคนสวยสิเอาดักแด้นั่นละ เอาพ่อค่ะ
เอา จัดไป สวยเลือกได้
เด้อ ปูหยังน่ะ อันนี้ปูหยังน่ะ ปูนาคือตัวใหญ่กระดอกกระเดียแท้ โอ้ อันนี้กบ กบ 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 นี่เถา
เขาบ่เอา เขาบ่เอา
แมงดา ปลาร้าสุก
แจ่วบอง แจ่วบองแมงดา อันนี้ส้มบ่น่ะ
เออ ส้มปลาตองปลาโดจ้า
เป็นตะเพ็ดซั่นล่ะเนี่ย อ่อนกว่าเนี่ย
ถุงเท่าใด อันขาดเท่าใดเห็ดน่ะ บ่ เห็ดปลูกเองบ่
บ่ เห็ดธรรมชาติไหน
บ่ เห็ดธรรมชาติ เห็ดธรรมชาติเอาอยู่ เอาถาดหนึ่งนะ เห็ดไปให้ยายกันค่ะ จ้า มีแต่ฐานใหญ่ตัวบัด
จะบ้า
เอาปลาไปเนี่ยปลาไปเนี่ย
ตลาดใหญ่หลายพี่น้อง นี่หอยบัด หอยโข่งค่ะ หอยโข่ง
หอยโข่งเขาเป็นหอยโข่ง
หอยโข่ง
แซ่บแซ่บ
แม่นแข็ง
อันปักอันเขียดจันจักบาท
เขียดขาค้ำ นี่กับหมูป่า อุ้ย ของหลายครับ หมูป่า หมูป่า อันนี้กับหมูป่าบ่
บ่จ้า เนื้อ
หมูป่านี่โล 200
จ้า
เอาหมูป่าโลหนึ่ง อันนี้เฮ็ดเป็นโลไว้แล้วบ่ กบ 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 มาเอาหมูป่ากัน เห็ดถุงเท่าไหร่น่ะ
20 บาท เอาบ่
เอาจานหนึ่ง เอาจานนี้เด้อ
จานใดจานนี้
แม่นค่ะ โอ้ ของหลายเนาะ นู่นน่ะ มีแต่ต่อ ต่อหลายขนาด
ปลาน้ำของ ปลาธรรมชาติ
ธรรมดาขาย 150 ได้โลละ 100 นะ
ปลานาโนขายได้ปลา
ต่อ ฮะ ดอกบก โอ้ ฮวก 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 แมงกุดจี่พี่น้อง จี่น้อย
จี่น้อย
บ่ได้ไปก้นส่ง ต้องมาซื้อเอา
เอาสาม
ตลาดใหญ่เนี่ย ฮะ
เอาสามถาดละ 50 บาท
บ่ เอาถาดเดียวนะ เอาไปให้ยาย
จักจั่นล้วนมันมีเหรอ ยังมีอยู่ รวม
ปาด จักจั่น จักจั่น
อยากได้แต่จักจั่นคือ
ลูกกบลูกฮวกค่ะนะ
โอ้
คนไทยก็จะเอิ้นลูก ครับ เดี๋ยวไป
มาไหว
บาท แล้วมาลูกอ่อน
ปาด
70 บาท
อันนี้ขอทายหน่อยเด้อ ปาด
ไรของหนูรับ
แมงคามตัวน่ะ
7 ขีด
อยากบ่แกงเห็ด ทางพุ้นก็เป็นน้ำโขงค่ะ น้ำโขง
มันหลายแต่มัน
ซื้อเลย ลงซื้อเลย กินด้วยกัน
ต้มเนื้อค่ะ มีเบิดทุกอย่างบัดนี้ค่ะ
อันนี้งัวจ้ะ
ขายจังไหน
โลละ 300 ค่ะ
อืม
โลละ 320 ราคาเดียวกันจ้ะ งัวกับควาย ตัวนี้เป็นควาย ตัวนั้นเป็นงัว
เออ อันนี้งัว อันนี้ควาย
จ้า
อ๋อ กุ้งสดๆ สดๆ จ้า 250 โอ้ หลายอีหลีพี่น้อง เอาให้กล่องหนึ่งนะ
กล่องหนึ่งเนาะ
กล่องนี้เด้อ
จ้า จ้า
คุยว่ามันไป
สองกล่อง 30 บาท
เอากล่องเดียวละค่ะ เขาพี่น้อง
ตอนเมื่อไหร่สิไป
โอ้ ของหลายอีหลี บ่จักหมูป่า บ่จักของป่าไป
ของหลายมื้อนี้นะ
คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ทั้งสองอีสานหาแนวกินนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เมื่อไหร่มันสิไป ไปเนาะ
เขาไปลาบค่ะ เขาไปลาบ
ลาบ เขาแซ่บๆ ไปลาบ
มันถืกลมซื่อๆ เด้อ
แซ่บเขามัน